สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันในหน่วยรักการอ่านนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ
เอาละค่ะเด็กๆ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับหนังสือกันก่อนเลยนะคะ หนังสือคือสิ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจเรื่องราวต่างๆได้มากขึ้น เป็นสื่อในการเล่าเรื่องราวต่างๆ และทำให้เราสนุกสนานได้ค่ะ เด็กๆที่เด็กๆเห็นนี้นะคะก็คือภาพตัวอย่างของหนังสือนิทานค่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูเกี่ยวกับองค์ประกอบของหนังสือกันค่ะ หนังสือนั้นจะประกอบไปด้วยนะคะ หน้าปกและเนื้อหาค่ะ ในส่วนของหน้าปกนั้นจะประกอบไปด้วย ชื่อหนังสือ ชื่อผู้เขียน ภาพประกอบปก ตาสัญลักษณ์ของสำนักพิมพ์หรือหน่วยงานต่างๆค่ะ ต่อมาในส่วนของเนื้อหานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยภาพและเนื้อหาความรู้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับหนังสือภาพกันค่ะ หนังสือภาพจะประกอบไปด้วยภาพ 80% และตัวหนังสือ 20% ค่ะ หนังสือภาพนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับเด็กปฐมวัยอย่างมากเลยนะคะการอ่านนิทานร่วมกันหมายถึง การทำกิจกรรมการอ่านนิทานร่วมกันระหว่างครูและเด็ก ครูเป็นผู้ชักชวนให้เด็กเกิดความสนใจจากภาพหน้าปกนิทาน การคาดเดาชื่อเรื่อง คาดเดาเหตุการณ์ในนิทาน จากนั้นครูเป็นผู้เล่านิทาน ในขณะที่เล่านั้นก็จะมีการชี้คำและตัวหนังสือขณะอ่านไปด้วยเมื่อเล่านิทานจบแล้วก็จะมีการพูดคุยซักถามเกี่ยวกับตัวละครในนิทาน เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น การแก้ไขปัญหาของตัวละครต่างๆ และบทสรุปของเรื่องว่าเป็นอย่างไร เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับหนังสือและการอ่านหนังสือนิทานโดยใช้การอ่านร่วมกันไปแล้วใช่ไหมคะ ในวันนี้คุณครูมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆได้ฟังด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลย เด็กๆเห็นภาพที่อยู่บนหน้าจอไหมคะ เด็กๆเห็นภาพอะไรบ้างเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆเห็นภาพกระต่ายและก็เต่าและก็ต้นไม้ต่างๆใช่ไหมคะ เด็กๆลองทายดูสิว่าวันนี้คุณครูจะมาเล่านิทานเรื่องอะไรนะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาเล่านิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า ไปฟังกันเลยค่ะ ในป่าแห่งหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่งดูถูกในความคลานได้ช้าต้วมเตี้ยมของเต่า จึงได้ท้าทายให้เต่าวิ่งแข่งกับตน
เจ้าเต่าคานช้าตุ้มเตี้ยมมาวิ่งแข่งกับข้าไหม มาดูกันว่าข้ากับเจ้าใครจะถึงเส้นชัยก่อนกัน
เจ้าเต่าจึงตอบกลับไปว่า
ข้าจะชนะการแข่งขัน แม้ว่าเจ้าจะวิ่งได้เร็วกว่าข้าก็ตาม
เด็กๆ คะ เด็กๆ คิดว่าเจ้ากระต่ายหรือเจ้าเต่าที่จะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้นะ
ใครจะเป็นผู้ตัดสิน และเป็นผู้ให้รางวัลแก่คนชนะล่ะ
เจ้าช้างมีความยุติธรรมและฉลาด ขอให้เขาเป็นผู้ที่ตัดสินให้เถอะ
เมื่อเจ้าช้างให้สัญญาณออกตัว เจ้ากระต่ายและเต่าก็พากันวิ่งออกไป เจ้ากระต่ายวิ่งห่างจากเจ้าเต่าไปไกลแล้ว แต่เจ้าเต่ายังคงพยายามเดินต่อไปโดยไม่ยอมแพ้ เพื่อที่จะเอาชนะเจ้ากระต่ายให้ได้ เด็กๆ คะ เด็กๆ คิดว่าเจ้าเต่าที่เดินช้าต้วมเตี้ยมเนี่ยจะเอาชนะเจ้ากระต่ายได้ไหมนะ แต่เจ้ากระต่ายเนี่ยก็วิ่งเร็วซะเหลือเกินค่ะ เอ๊ะแล้วแบบนี้ ใครจะเป็นผู้ชนะนะ เจ้ากระต่ายได้ออกวิ่งมาและมาเจอกับตอไม้ใหญ่ เจ้ากระต่ายจึงคิดขึ้นมาว่า
แวะหลับสักงีบดีกว่า ถึงยังไงก็ชนะอยู่แล้ว
เจ้ากระต่ายก็ได้นอนหลับตรงตอไม้ใหญ่ เจ้ากระต่ายนอนหลับโดยที่ไม่รู้ว่าเจ้าเต่าที่ตนเองบอกว่าต้วมเตี้ยมเดินช้ากำลังเดินผ่านตนเองไปโดยไม่หยุดพักและไม่ยอมแพ้ เด็กๆคะ เจ้าเต่าเนี่ยมีความพยายามไม่หยุดพักและไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะรู้ว่าตนเองนั้นจะเดินช้าเพียงใด แต่เขาก็ไม่ย่อท้อ แล้วแบบนี้ใครจะเป็นผู้ชนะกันนะ เมื่อเวลาผ่านไป เจ้ากระต่ายได้ตื่นขึ้นมา
โอ้ ข้าเผลอหลับไปสักพักหรือนี่ แต่ไม่เป็นไร ข้ารู้ว่าเจ้าเต่าน่าจะยังไม่ถึงไหนแน่ๆเลย
เจ้ากระต่ายพูดขึ้น เด็กๆคะ เจ้ากระต่ายชะล่าใจคิดว่าตนเองนั้นวิ่งเร็วกว่าเจ้าเต่า จึงได้นอนพัก แต่เด็กๆ เมื่อสักครู่นี้เด็กๆ เห็นไหมคะว่า เจ้าเต่าเนี่ยได้เดินผ่านเจ้ากระต่ายไปแล้วนะคะ เอ๊ะแล้วแบบนี้ใครจะเป็นผู้ชนะนะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เจ้ากระต่ายจึงรีบวิ่งออกไป เจ้ากระต่ายวิ่งไปอย่างอารมณ์ดี เพราะคิดว่าอย่างไรตนเองก็ต้องชนะเจ้าเต่าแน่นอน เจ้าเต่าที่มีความพยายามและอดทนได้เดินทางเข้าเส้นชัยก่อนเจ้ากระต่าย เอ๊ะเด็กๆคะ สรุปแล้วใครเป็นผู้ชนะเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เจ้าเต่านั้นเป็นผู้ชนะนั่นเอง เด็กๆ คะ นิทานของเรานั้นก็จบลงแล้วค่ะ เด็กๆ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่า เจ้าเต่าเนี่ยเขามีความพยายามใช่ไหมคะ ถึงแม้จะรู้ว่าตนเองนั้นเดินช้าเพียงใด แต่ถ้าเรามีความพยายาม มีความอดทน ไม่ย่อท้อนะคะ เราก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ แต่เจ้ากระต่ายนั้น กลับชะล่าใจคิดว่าตนเองนั้นวิ่งเร็วกว่าใคร เดินเร็วกว่าใครใช่ไหมคะ จึงเกิดความชะล่าใจไปแอบนอนหลับ สุดท้ายแล้ว เขาก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับเจ้าเต่าค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ